สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พามาเบิ่งต้นมะลิด <laughs> ต้นมะลิดมะลิดนะครับมะลิด ซื้อต้นมาจาก ตามเว็บ นะครับต้นละ ร้อยกว่าบาทก็มี บ่ถึงร้อยก็มีนะครับเอามา เอามานั่นไว้อนุบาลไว้ พอมันใหญ่เติบหนึ่งประมาณปีหนึ่งมาปลูกนะครับมาปลูกก็ได้ประมาณนี้ สิอยู่นำมานี่ปีกว่าแล้วปีสองปีแล้ว ครับก็ต้นใหญ่พอสมควร แต่ว่าผลจักสิเป็นอย่างไร เพราะว่ากินหมากกินผลได้นำ แล้วก็ ไม้ก็เป็นไม้เนื้อแข็งงาม นี่คือเขาว่า แต่จริงๆจักสิส่ำใดนะครับ ก็ ถือว่าโอเคอยู่ในแบบนี้ก็โอเคอยู่ ปลูกไว้อยู่นี่ประมาณสามสิบกว่าต้นครับสามสิบกว่าต้น งามดูแลแน่บ่ได้ดูแลแน่ จริงมือนี่บ่ได้มาสวนโดยตรง กลับจาก มุกดาหาร ก็เลยแวะเอาของมาลงไว้อยู่สวน จั่งสิกลับ บ้านอยู่อุบลต่อ โอ้ต้นนี้ใหญ่งาม ต้นนี้งามแตกใบขึ้นอย่างคักเลย เออ ต้นนี้ก็คัก โอเค อยู่สามปลูกไปสี่แถว งามแน่อันนี้ก็ บ่งามปานใดอันนี้ แต่ว่าก็โอเคอยู่ ครับ โอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดีปีใหม่ครับ